โอ้ big fish very good
เอ้ย big fish โอ้ย
โอ้ย
ของดีของดี
ของดีของดี
โอ
บอกเลยตัวนี้ของดี
บางอย่างตกได้ไม่เรียกมา
้ย
มาก
ไปถือ
ฮะ
สวย
Yo what's up Good morning in the วันเที่ยงครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ยายสาอีกแล้วว้าวว้าว โอเคทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับบังเอียดบังจาและก็บังลันเฮ้ยไม่ใช่บังเอียดบังลันและก็วิลเลียม และก็ ฟาวซี่เออใช่ โอเค นี่มาดูผลงานของบังเอียดก่อนว่าสดหยาบ
เนี่ยกินโบ๊ทเลยเนาะ
บอกเลย เออ ไม่อยากอีโบ
เนาะปลาเพเนาะ นู่นนู่นนู่น
เห็นไหม
มันมันเอาปลาแทงออกมาแล้วบ้างเป็นเลย
นี่ อ๋อ
ตัวนอกน้ำมาแล้ว
สุดยอดเลยบางเอียดมันหนัก
ชัดเจน เรามันตึงเรื่องมาก
ตึงหยับเลยใช่ไหม
ใจตึงเปรี้ย ตามไปเรียกไม่ได้เออมาติดติด
<laughs> เออเราก็นั่งท่าวิลเลียมกันอยู่ตั้งนานนะทุกคน หวังวิลเลียมอีมา
เรียกนัดที่ห้าวะลุง
ใช่
นัดที่ห้ามาติด
โอ้บังลันเอาแล้วบังลัน โอ้ตอนนี้วิลเลียมทำการขดสาย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย
ไปเลย ไปเลย
ไปลุฝั่งนู้นแล้วไหมวิลเลียม
ได้แล้วลุงเนี่ย
ได้เร็ว
โอ้ยยอด
มาเข้ารูเลยดิ
โอ้
มา มาเล่นน้ำมา มาแล้วประมาณ
โอ้ยโอเค
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเข้าไปใหม่อะไรอีกที
วิลเลียมมาถึงก็เปียกเลย หยาบหนัก นะ อะไรอ่ะ
ตกตกตกไปตกไปของอันนั้นของผมเลย เดี๋ยวเราตกไปไง
อ๋อนัววางไว้แล้ว เนี่ยอันนี้บางรันใส่ยาแล้วก็ วางตั้งไว้เลย
นี่คัดคัดไม่เอาไม่เอาเปียกเอาเลย
<laughs>
อะไรมึงมาเอ้ยเนี่ยมาถึงว่ายน้ำเลยเหรอ
มาช่วยน้ำเลยวิลเลียม
เปิดเปิดเปิดหัวไง
มาปุ๊บไปเหรอ
ฮะ
มาปุ๊บไปเหรอ
โอ้ยมันพาเข้ารูเมื่อกี้ สายขาดหมดเลยนั่นเลยพาไปตั้งขดเลย อือ
ไปไปคนนั้นเลย
เออมันพาเข้าไปตั้งขดมันกินขดเมื่อกี้
เสียดได้อีกแล้ว
ได้ปลาเสีย
เสียดได้อีกแล้วนี่ลูกปลาเสียด
เนี่ยมาดูเอ้ยไม่ใช่ลูกพ่อม
อ๋อัพ่อมันใช่ไหมอู
งหมัด เราต้องทำมุมก้ล้องให้ดี อะไรนะมุมกล้องนะ เอามุมหมัดถ่ายใกล้ๆ อืมใหญ่เท่าโคนเลยนู้โอ้
อู้
big fish very good
เอ้ย big fish โอ้ย
ไปตับปลาเค็มมันเนาะ
ใช่ นี่
เก็บหมดนี่ไงนะ
ตัวหนัดนี่เคี้ยวทั้งก้างนะ
กี่ตัวแล้วมึงจะตั้งมันเล่เลยเอ้ย
โอ้หมานกว่าเพื่อนเลยบางเหยียดวันนี้
เต็มตุ้ง เป็นเลี่ยมไม่ตายเลย
เดี๋ยวเลย
มึงจะต่อให้แล้วสิบตัวแล้ว
เดี๋ยวตันโรงตันทะเลเดี๋ยวตันโรง
น้องว่า
โรงบังเลี่ยมเลยเดี๋ยว ทะเล
ผมเคยนู้น
ของบางลัน
นั่นเลย ตรงนั้นได้เหรอ มันของเหยียดลูกไง
ไม่ เบรกอ่อนเฉยๆโอ้บางลันได้ไปอีกแล้ว
ไปเรา
เอาไม่ได้อะไรอ่ะ เอาบางลันหลอนนี้ทุกคน โอ้วิลเลียมได้แล้ววิลเลียมโอ้ย อ่านี่เลยปลานี่เลยทำเหยื่อร้อยนัดเลย
ปลากัดไหม ใช่ไหม
ปลาโม่ไม่ใช่ปลากัด
มาเลย
อ่ะจริงจริง โอเคผมยังไม่ได้สักตัวเลยทุกคน ไม่รู้ไหนก็
กระดิ่งไม่ต้องมัดเลยไม่ไม่ทันเลย
<laughs>
จะตายนี่
เอ้ยมึงมาได้ตัวดี
โอเคผมเอาจริงแล้วนี่ผมผมตกแล้วทีนี้
เอาจริงไหมยัง
เอาเนี่ยเนี่ยจะเอาจริงแล้ว
มา
เห็นบอลที่เอาจริงไงนะเร็ว
มา
เอามาเอา
อ่าไม่ได้ปลา
อ่ะ เฮ้ยเอาเอาว้าว อุตส่าห์พามาถึงแล้วนี่แค่น้ำตั้งไว้ทีเดียวหลุดเลย เออ เรียบร้อย เอ้ย นี่แหละมัวแต่ห่วงคลิปเรียบร้อยทุกคน
ใช่
เกี่ยวมันไม่ได้ดี
ไม่ยังไม่เห็นปลาเลยเดี๋ยว
ไม่ดี นี่เหรอหนักนอนทุกคนเลยที่หมายรับเลย
นี่ทุกคนผมได้ปลาแล้วนี่
โอ้โหแกดูของแกบนแกเลยเออมันได้ปลาตัวเล็ก
ตัวที่สองตัวที่สาม
บอดี้เออกับบอดี้
นี่มีคนเพิ่มมาคนหนึ่งบางสานิต
สิบ
สิทธิ์
เกียด
สิทธิ์เอียด <laughs> บางสานิตสิทธิ์เอียด
เฮ้ยของผมของผม
เอาแต่ที่เรียนทุกอย่าง
ใช่
มึงเอาหมดแล้วเอาไป
นี่ นี่ทุกคนได้เลยแล้วทุกคนว้าวได้เลยแล้ว
อันนี้หมึกเราใช่ไหมไอ้พวกเราใช่ไหม
ใช่โอ้เต็มถังเลยตอนนี้ปลาหลบหมดไหมนี่
ใช่
เออตายจริงใช่ไหมเลี่ยม
มันมัน ใช่ไหมหมายนี้ที่หนึ่งมังเอียดไม่เชื่อ
เออ ใช่เออบางเอียดไม่เชื่อว่าหมายนี้คือที่สุดแล้ว
ไปดิ บังบังยิบลี่รองเบ็ดรองเนาะ
นี่ ก้อนอีกแล้ว เห็นไหมเลี่ยม
ไม่เห็น
ยอดบอกเลย มานะครับน้องๆโอ้ เอาแล้ววิลเลียมเอาแล้ว
นี่นี่นี่
นี่ปลาเก๋าโอ้ยสุดยอด
ปลาหัวกลัว
คนเก๋าไหม
คนคนไม่ค่อยเก่า
คนไม่ค่อยเก๋าไง
เฮ้ยนี่หัวหัวหัวกุ้งยังอยู่เลยเกี่ยวได้เลยนี่
<laughs>
ไม่กินกับกุ้งเลย
เออหัวกุ้งหลอกหนังอะหลอกหนัง
ไม่เข้าหินก็เลยเชื่อเนาะ
มันเข้าหินไปแล้วเลยแต่ว่ามัน คนมันโหดอะเข้าใจ
ตัวตกเซียนเนี่ยนะออกมาได้ยังไงมันนั้นเลย
คุณมาดู
เออคนมันรออะ
อัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอ
ไป
ฮ์ วิลเลียมชีโบนา
เฮ้ยมันกินปูเข้าไปกันด้วย
ไอ้
ปูหัวหน้านี่นี่ปู ตัวเล็กอะมันกินเข้าไป
จริงเหรอ
มัน
เฮ้ยวิลเลียมได้ปลาอะไรพี่
ปลาโรด
อุ้ยดูตัวใช้ได้เลยอ่ะอุ้ย
โอ้ย
สวย คุณซื้อมาจากตลาดนั้นหรือเปล่า
มัน
ผมเห็น
สุดยอดจริงๆวิลเลียมนี่
อุ้ยมันคือตัวไหนวะ
มันหนัดเลย
แล้วตกข้างหน้านี่หย่อนไปข้างหินนี่แล้วนะ
ไม่ได้กลัวมันในนู่นป้ามันอยู่ตรงนี้พี่ได้ป่ะจริงไง
โอ้มามาที่หลังแต่แบบนำทุกคนอะบอกเล้ย
โอ ยใช่ใช่ใช่บังหมัดไม่ได้กลัวเดีย
ของแท้อะ
ผมได้ตัวเดียวเลยบางหมัดได้หลายตัวแล้ว จริงเหรอ เอาสรุปบางนั้นคนเดียวที่ได้หลายตัว ก็ได้
ของแท้อะบางเหยียดผมผมไม่ต้องจำเป็นต้องเกี่ยวนั่นผมเกี่ยวหัวเลย
จริงเหรอหัวกุ้งงั้น
มันเนี่ยลอกไปไหม โอ้อันนี้ใหญ่มาก
แต่มันเกี่ยวกับกุ้งมันยังได้มันกินเลย
ปลามันบู้ไอ้ปลานั้น เกี่ยวไอ้เกี่ยวไอ้นี่ตั้งไว้ก่อนดีกว่า
ฮะ
ปลาตามันดีอ่ะคือมันกินของคนรออ่ะ
ใช่ผมเชื่อผมเชื่อ
เกี่ยวนี่โบ
เชื่อผมเชื่อ
แบบลงไปไม่ถึงสิบวิอ่ะกิน ปักเอียด
มาก มันโยนออกเลยเฮ้ย
เอ้ย เอาอีกแล้ววิลเลียม
ปากเป็นปากเป็น ปากเป็น
โย เราตาตายเรื่องดีกว่า
ปากเป็นปากเป็น
เอาวิลเลียมโหดจริง
ไม่มันแขวนตัวเดิมไปเรื่อยๆทุกคน เงี้ยเน้นเงี้ยเน้น เงี้ยตรงนั้นจีปลาอยู่นั่นทีแล้ว
เอาความหินเลย
ไม่พึ่งเหรอพี่ต้อง
โอ้มีฟันด้วยไหม
โอ้ยได้ผมนั้นของนั้นดังดี
ผมบางนั่งกล้องนั้นนั้นตรงนั้น
ได้ก็ดี ไม่ลาวบางนั้น
อ๋อ บางร้านนี้
บางนั้นนี่สุดด้วยไม่ลาว
โอเคครับทุกคนตอนนี้บางเอียดเอาจริงแล้วเรามาดูกันว่าบางเอียดจะได้ปลาหรือเปล่า
ได้เลยมาองค์การมา รอ ยิงงู
โอ้ขาดไปเลย
โอเคทุกคน
<laughs> เรียบร้อย
โอ้บิ๊กฟิตบิ๊กฟิต
<laughs>
ขาด จริงเลย
ใช่จริงปลามันจะอยู่แถวหน้าหินนี่ไม่ต้องคว้างไปไกล ดึงเลยบางรัน เดี๋ยวผมมัดใหม่ให้
ลูกเอ้ยลูกบัวไปแล้ว
มา
ใช่อะ ยังยังตั้งอยู่มันตั้งอยู่ข้างบนนะ
อุ้ยมาอยู่เหรอ
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
ผมมา
บังมัดตัวใหญ่เลยบังมัด
นั่นแหละ โอ้โอ้
บังมัด
โอ้ โอ้
ปากปากแม่นนะปากปากแม่น
ย
อะไรพี่
ปากแม่นพี่
โอ้ยยอด
อุ้ยของดีของดี
โอ้ย
ของดีของดี
ของดีของดีบาง
โอ
บอกเลยตัวนี้ของดีมาก
อย่างตกได้วิลเลียมเอาไป้ถือ
ฮะ
สวย
โอ้วิลเลียม
บอกเลยตัวนี้ของดีมาก
เวลีกู
ของของโรยเลยนี่ของโรย โอ้ตัวใหญ่เลย
ยำยำ
เย้ใส่ยำยำ
ปลาปักเมนด้วย ของดีของดีนะบางวันนะ
ใช่ใช่
ครับ เอามาเวบีอ่ะ
โอ้โห
นับใจพุ่มแล้วนี่เดียน เรามาลังคัดเดียว มาลดขึ้นหมดเลย
<laughs>
ผมผมปลาปลาเข้าอินขาดเลยขาดเลย
ขาดเลยนะ
มาเขาเยอะเลยมาไหน
กดปิดก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
บอกเลย
หน้าตาถ่ายวิเลียมเลย
ของดีปลาปักเมนของดี
อ๋อไปพี่เรียมเอาพี่เรียม ไหนไหนไหน
มือเมือกไม่ไหวแล้ว
อะไร
มือเมือกไง
ได้เหรอตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้
ดูไว้ตรงนี้ เราอยู่ไปข้างหน้านี้
สวย ปล่อยสายลึกไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยคุณเลยแล้วก็ เราปล่อยอย่างเดียว ปล่อยแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รอดยาก
โอ้เบาซีอุ้ยเบาซีได้เบาซีได้
เฮ้ยมาดีได้ปลา
ปลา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 โนเกล
ปลานี้มาเบื่อปลาอื่นไม่มี ทำไม
จะเข้ารูไหมวะนะ เข้าลงไหมวะเข้าลงเลยเดี๋ยว โอ้ยหมดแล้ว
โอ้ยบอบอบอปิดปิดปิด
กล้องงอนกล้องงอน
เรื่องไหนเนี่ยมันกุ้งมันไหนเรียก
โอ้ไหน ไหนปลาบางลันดิ
ต้องแกะต้องแกะแกะแกะขามันด้วย
เลย
ใครแทงแบงผมเลย
นี่เหรอ
โอ้บางลันตัวใหญ่นัด
มันแกะขามันออกก่อน
ต้นไหนนัง
เออเนี่ยตรงนี้เลย แกะ
นี่เหรอ
โอ้บางลัน
บีบหัวมันออกบีบที่แกะแกะออก
โมโหลตัวโคตรใหญ่โอ้
เอ้ ย
ย
แล้วก็ปาครึ่งหรือว่าจะแกะทั้งอันก็ได้
เดี๋ยวต้องเอาเหลือมันกินเหรอ
โอ้ยร้อยจัดตรงนี้
เฮ้ยอ้อยลาว เดี๋ยวมันเลิกแล้วนี่
เมื่อกี้มันบอกจะไปเอาที่
วันนั้นนี่
ไม่ไม่เดี๋ยวไอ้น้อง
โอ้บางลันโอ้ย ไอ้ลาโอ้สุดยอด
ใครตด มันเปิดได้ทีสิไม่อาจเปิดอันนี้
อยากปวดนะ
กินได้ไหมนี่
กินได้
โอ้ตรงนี้หมายเด็ดครับ เฮ้ยไอ้ดังอ่ะ
ปลาอะไรดัง
มันดังทำไมอ่ะ เด็กดูมันหลานะ
มันว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ช่วยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทอดให้ลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยของผมได้เยอะแล้วช่วยด้วย เอ้ยตกดีว่ะพวกนั้น
เห็นไหมพอผมมาจริงถึงนะ
เออเต้ ตรงไหนที่จะย่อมก่อน
เฮ้ยร้อน
มันตามไปตกได้เลย
โอ้ เลยทุกคน นี่
เยอะมากวันนี้
บอกเลย สุดหนักทุกคนวันนี้บอกเลย ว่าของจริง โอเคผมทำการตกต่อทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดู ทีเดียวว่าเราได้ปลากี่ตัว นี่ทุกคนได้ปลาอีกแล้ว วันนี้ปลาเยอะมากทุกคนที่ยายสาแบบโอ้ยสุดยอดเลย
โอ้โหตัวเนี้ย
นี่ก็คีนไปไหนแล้วไม่รู้
ทีมไม่รู้ไปไหนเลยบ้างเลยอ๋อเนี่ย
นี่ของฟอซี่โอ้ โอ้วันนี้ ทุ่งหนึ่งนี่ ล้นแน่เลยวันนี้
ของซีคนเดียวไปสิบตัวเร็ว
ใช่
ผมไม่เชื่อ ผมดิ
โอเคมัดเบ็ดก่อนดีกว่า เบ็ดขาดแน่แล้ว นี่ เรื่องได้ปลาอะไรนี่สวยจังเลย
โอ้ย โดนจับไปเลี่ยม
สวยจริง โดนจับมือ
อ๋อกินได้เหรอ
โดนจับติดราง
โอ้ย โอ้วันนี้ปลา
อ๋อปลาขี้ไหมนั้นปลาขี้เมา
ปลาเต็มเลยวันนี้ โอ้ทุกคนดู
เป็ดล้านตัวครับวันนี้
โอ้เยอะจริงเยอะจริงวันนี้ คนดูนี่
วันนี้มา
บอกเลยของแท้
มาไม่ถึงสองชั่วโมงก็กลับแล้วครับ ไม่ถึงสองชั่วโมง
สุดยอดไม่วางเอียด
สุดยอดเจ๋งเป้งรู้ได้แล้ว
โอเคโอ้เอาได้แล้วทำท่าจะปิดคลิปโอเคไปดูของของวิลเลียมนี้
โอ้
โอ้สุดยอดนะ
ย เรียบมองอะไรจริงๆมันตกด้วยอะไรไม่รู้ได้อย่างเดียวเลย
ยับยับยับ ผมด้วยใจ
ว้าสุดยอด
เฮ้ย ยังไงก็นานเนาะ
ผมไล่คุณออก
ฮะ
ตกด้วยใจยังไงก็นาน
ถ้าตกด้วยขี้การน่ะ
วิธีการก็ได้เหมือนเดิม
นู่นนู่นนู่นคนดูดัน
ไหน
โอ้คือเลย
โอ้ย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 โอ้
เอามันเอามัน
ย
โอ้บางจานนี้ก็ได้โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนไปกันแล้ว
อะไรล่ะมาต้อง
สำหรับนี้ ก็ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยชมคลิปหน้าว่าเราจะไปทำอะไรต่อโอเคไปกันเลยเจยู
จะไปจับปลากัดลาวเย
เอ้ยจะประกาศโอ้วู้
้
ไปไปไป
ฮะ เรา